สวัสดีครับผมอุ้มดมกาวนะครับวันนี้มาลองปืนตัวนี้นะ ของ Evolution นะครับเป็นตัวข้างหน้า 4 นิ้วนะครับแล้วก็พวกสเปคต่างๆก็ ไปดูในเคียวฮอบบี้เอาเนาะเดี๋ยววันนี้จะมาลอง น้องเอาน้องลงสนามจริงอาจจะไม่ค่อยใจดีกับน้องหน่อยวันนี้เดี๋ยวดูกันว่าน้องจะทนได้ไหม ไปดู โดน ออกไม่ได้โดนดัก โดน
ยิงกันตรงนั้นเยอะเลยอ่ะอัดกันอยู่นั่น
จริง โทษครับโทษครับ โดนโดน โอ้ โดน มาสวัสดีครับเรามาคุยกันเรื่องของตัวน้อง Evolution นะครับที่ผมได้เอาไปเล่นมาเราเริ่มจากอะไรดีเราเริ่มจากวัสดุก่อนแล้วกันเนาะอย่างแรกเลยนะครับที่ผมเจอน้องจับน้องเนี่ย รู้สึกว่าวัสดุเนี่ยภายนอกแน่นดีวัสดุดีเลยแหละ พอไปถามกับทาง K Hobby K Hobby ก็บอกว่าเป็น Carbon Tech นะลิขสิทธิ์เฉพาะของทาง EVOLUTION นะครับซึ่งก็แปลกใจเหมือนกันว่ามันเป็นวัสดุที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่ที่สะดุดตาเลยคือ body สวย อันนี้ยอมรับครับว่า body สวยจริงๆใจผมเองอ่ะผมจะอยากได้ body เอามาใส่ปืนที่ผมเล่นประจำเลยรางหน้าเป็นอลูครับ ซึ่งอันนี้ก็ผมก็ไม่ได้ว้าวเท่าไหร่ เพราะมันก็เป็นอลู M-LOK 4 นิ้วปกตินะฮะไม่ได้มีอะไร ทีนี้ feeling การเล่นครับค่อนข้างที่จะโอเคนะ อันนี้เราไม่ได้เทียบจากปืนที่ modify มาแล้ว หรือปืนที่แต่งมาแล้ว เราเทียบจากปืนที่สเปคเดิมๆของโรงงานมาเลย ผมก็เลยคิดว่าถ้าเป็นปืนที่สเปคโรงงานเดิมๆมาเลย เป็นปืนที่เล่นสนุกปืนหนึ่งสนุกสนุกจริงๆ แต่ในใจผมเนี่ย ผมคิดว่าการตอบสนองในการยิงอ่ะมันยังมีความหน่วงนิดนึงด้วยความที่ไกเขาหนักแต่อันนี้ผมสอบถาม K Hobby ไปแล้วว่าตัวไกเนี่ยมันสามารถที่จะปรับให้ตื้นขึ้นได้ไหม ซึ่งเดี๋ยวรอทาง K Hobby ตอบอีกทีนึงนะครับกันเพราะว่าถ้าเกิดปรับไกให้มันตื้นขึ้นอีกนิดนึงอ่ะเป็นปืนที่เล่นสนุกเลย ส่วนของปัญหาในการลงเล่นสนามล่าสุดปืนไม่มีปัญหาอะไรครับ magazine ผมใช้2แม็กนะ ลืมแจ้งก็คือแม็กแรกเนี่ยเป็นตัวแม็กของเขาเองนะฮะก็คือแม็กของ EVOLUTION แม็กที่ 2 ที่ผมเอาลงไปคือ magazine ของ Specna Arms นะแต่ยังไม่ได้ลองแม็กอื่นอย่างเช่น PTX หรืออะไรยังไม่ได้ลองนะสองแม็กเนี่ยผมเอาลงไปไม่มีหลุดไม่มีหลวม feed ลูกขึ้นปกติ ไม่มีอาการที่แบบยิงออกบ้างไม่ออกบ้าง อันนี้ยังไม่เจอ โดยรวมปืนถ้าเราพูดในมุมมองของคนเล่นปืนเดิมๆผมว่าปืนนี้เล่นสนุก แต่ถ้าจะเอาปืนตัวเนี้ยไปทำเป็นปืน modify เอาไปแต่งเพิ่ม ผมว่ามันรีดประสิทธิภาพของปืนได้มากกว่านี้มันดีแหละ ใจผมเองนะ ใจผมเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเราเอาไปแต่งมันจะเป็นยังไง การยิงนะครับในระยะยิงของเขาเนี่ยถ้าเป็น CQB ที่ผมเล่นมาก็ไม่น่าห่วงอะไรนะแต่ถ้าระยะไกลๆแรกๆเนี่ยผมก็แอบหวั่นๆนิดนึงเพราะว่ามันจะเป็นตัวหน้าสั้น4 นิ้วเขาก็เลยบอกมาว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าตัวปืนเนี่ยท่อรีดเดิมมาเป็น 6.01 ซึ่งผมลองยิงดูแล้วนะในระยะประมาณ 30 เมตรได้นะครับถ้าเห็นคลิปมันจะมีคลิปหนึ่งที่ผมยิงจากตรงกลางไปใกล้ๆกับทางจุดเกิดของเขาอะนะซึ่งก็โดนตกใจนิดนึงว่ามันก็ไม่ได้แย่อย่างที่เราคิดนะนี่แหละก็เลยเอามาให้ดูรีวิวภาคสนามจริงๆของตัว EVOLUTION เป็นยังไง ขอบคุณ K Hobby นะครับที่ส่งมาให้ลองภาคสนาม ส่วนรอบหน้าอยากดูปืนตัวไหน อยากเห็นว่ารีวิวภาคสนามตัวนี้เป็นยังไง ก็ลองคอมเมนต์บอกดู ถ้าเกิด K Hobby มีก็อาจจะเอามาลองอีกทีนึงวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ